วันนี้พี่แจ็คเองจะทำแกงผักปังนะคะ ก็คือแกงผักปังเนี่ย ก็เกิดมาก็ไม่เคยเห็นนะผักปังบรมโคตรผักปังแบบนี้ มันใหญ่มากนะคะ คืออ้วนตุ๊ดเลยสงสัยจะใส่ขี้เยอะนะคะ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไม่รู้อ่ะ ใหญ่มากนี่ แล้วก็เนี่ยมันใหญ่นะคะ จะทำแกงผักปังใส่แหนมนะคะ ก็ ทำเมนูใส่แหนมนะคะ แกงนี้ใส่แหนมเอาไว้ซดน้ำเปรี้ยวๆของแหนมนะแหนมต้องเปรี้ยวจริงๆเอาแหนมออกตู้เย็นได้ค่ะ แหนมต้องเปรี้ยว แล้วผักปังอ่ะ บอกตรงๆนะ มันจะต้องมีดอกมันถึงจะอร่อยดอกมันอ่ะ อันนั้นอ่ะโคตรอร่อยเลย แต่ไปซื้อมาเนี่ย ผักแบบนี้เขาไม่กินอย่างเงี้ย มันหนามันใหญ่ให้โจ้ไปตลาดเมื่อคืน เนี่ย มันใหญ่มาก บ้านฉันชอบกินที่มันเป็นดอก แล้วก็อันเนี้ยคือทั้งหมดเนี่ยกี่บาทเนี่ยมัดเท่าไหร่โจ้
มาละสิบบาทค่ะ
ก็คือเนี่ยสามสิบบาท
ใช่
ก็คือผักเนี่ยในในเนี้ยก็คือสามสิบบาท
ใช่
อืม
อันนี้แหนมที่เราจะใส่
ทำหม้อเนี่ยทำได้ทำได้หม้อเดียวนะเนี่ยทำได้หม้อแขกเล็กๆเองเนี่ย
นี่นะ
ถ้าอย่างนั้นตะไคร้แค่สามหัว แล้วก็เดี๋ยวใส่เริ่มละตะไคร้สามหัว แล้วก็มาช่วยกันเด็ดผักค่ะมันจะได้ไวๆนะคะ หรือ เราจะช่วยเด็ดผักก่อนไหมหรือยังไงดี มันจะได้ไวมา แกงผักปังนะคะ ก็คือ เอาใหญ่ๆเอาเอาห่างๆนิดนึงนะใหญ่ๆอย่างนี้นิดนึงนะลูกนะอ่ะ คือไม่น่าเชื่อเลยอ่ะเกิดมาไม่เคยเห็นผักแบบนี้อ่ะ ผักประหลาดอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเลี้ยงมันอยู่ในส้วมขี้เปล่าวะ
เขาบอกว่ามัน ไม่ใช่เขาบอกว่าเอามันเป็นผักเขามันเป็นพันธุ์ใหญ่อะค่ะปรับเขาออกมาสิบห้ามัดแล้วมันเหลืออยู่สามมัดมันหมดแล้ว
เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วอ่ะอย่างเงี้ยตุมตามทำอ่ะทำ
ปาล์มลงไปเอาแมสแป๊บนึงนะครับ
ควรจะใส่นะ
อันนี้พริก ใส่เท่าไหร่ก็
ไปล้างไปล้างพริกมา ไปล้างมาเอามาหนึ่งย่วม
อ่า
เนี่ยดอกมันจะเป็นดอกอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยดอกมันเนี่ย อุ้ยกูเห็นดอกกูไหว้ที่เธออีดอกสาธุกูเพิ่งเห็นดอกมัน ผักปังที่อะไรของมึงเนี่ย
เออดอกมันจะเอาไปแล้ว
ไปเอาถ้วยมาอันนึงหรืออะไรอ่ะฉันจะให้พวกเธอไปล้างพริกกับล้างมะเขือเทศ
โอเค
อ่ะใส่กระเทียมเข้าไปแค่นี้ ตามที่มันมี อะไรนะเนี่ยอะไรนะเนี่ย ผักมันน้อย ทำแค่ไหนก็แค่นั้น แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาทำนะคะ
เจอละในครัว
โจก่อนจะให้กูจะแทงมึงเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะให้คำตอบ ไม่มีเขียงนะคะ ก็เอาโต๊ะนี่แหละ
ยังไม่ได้
อืม ใส่ไป อย่าคิดอะไรมากนะคะอย่าคิดอะไรมาก อ่ะ
อ่ะหอม
หอมแดงหอมหอมแดงใส่ไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่ก็เอาไปกลับพอแล้ว
นี่ไงกระเทียมใส่แล้วใช่ไหม
เอาใส่แล้วเอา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 หอมเอาเอาเกลือมานิดนึง
เกลือ
เอานิดเดียว เอาเกลือกับผงชูรสมา มึงดูกูกันสโละสละสโละสละ แล้วกูไปทำโบท็อกแขนมานี่นะ
เกลือ
มาเอาเกลือกับผงชูรสอันนี้อะไร อันนี้เกลือ
เกลือ
ใส่นิดนึงอ่ะอย่าเดี๋ยวมันจะเค็มจากแหนมเนาะ
อืมใช่
โอเครู้เรื่องนิดเดียว
อ่า
ผงชูรสก็ไม่ต้องเยอะมากอ่ะพอแค่นี้ อ่ะ อะไรอีกเอาพริกมาที่ล้างมาอันนี้ไปเก็บไปเก็บ
อ๋อ พริกที่ล้าง
อ่ะ
ใส่ไปด้วยเลย
เอามาเดินเข้ามาฝั่งนี้ ดูดูกล้องด้วย ให้กูตามไม่ได้หรอก เออกูก็ไม่มีแรงละกูเปลี่ยนเป็นผู้หญิงไปละ ไม่เผ็ดมาก ไม่เป็นไรทิ้งต่อของตกพื้น ปิดไว้บ้างนะมือ เอาตุมตามมาตำเจ้าไหวไหม
มา
ทำไมเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้อยากคอยาวเขาก็ฉีดโบท็อกซ์ได้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
กูทำมาแล้วแต่กูยาวได้แค่นี้ เจ้าไปต้มน้ำหม้อแขก หม้อแขกใหญ่นะ
ค่ะ
เอาน้ำใส่ใส่ เราทำกันสามคนนะคะเราจะไวกันนะคะ ขั้นตอนสำคัญละ ขั้นตอนสำคัญแล้วนะ แกะแหนมมา มะเขือเทศใส่ไป แกะแหนมมาใส่ แล้วชิมนิดนึงก่อน อืมเปรี้ยวอร่อย เอาหยิบมาใส่เลย อ่าเริ่มน้ำเดือดแล้วนะคะหลังจากที่น้ำเดือดก็เราก็จะใส่ผักเลยนะคะ ใส่ผักเลย ไม่รู้อร่อยหรือเปล่าผักปังนะคะ
อร่อยค่ะ
มันไม่มีดอกอ่ะ
มันมันหายากอ่ะพี่ต้องมันนอกอ่ะถ้า
ไปเราไปอยู่บ้านนอกกันดีไหมคะนะเพราะว่าเรากินแต่อาหารบ้านนอก
อืมมันนอก ใช่ ถ้ามันนอกมีแน่นอน
นี่คือผักปังนะคะผัก
อ่า
ผักปังโคตรยักษ์นะคะ
เขาเรียกว่าผักปังคล้ายๆผักบุ้งอะเนาะ
อันนี้แกงแกงแหนมเอาไปใส่ผักบุ้งก็ได้นะคนไหนบ้างคนไหนมีผักบุ้งอ่ะคนไหนที่กินผักปังไม่เป็นอ่ะ
ใช่
กินแล้วชีวิตจะปังป๊อปปุระเย่
เออปังปังเลยเนาะ
นะคะปังปัง
ใช่
ชีวิตจะป๊อป
ป๊อปปังปังเลย ปังปุริเย่
คนไหนดูตั้งแต่ต้นคลิปนะดูไว้นะคะเนี่ยเนื้อแหนม
เอ๊ะ อะไร
เป๊ะมาก
อืม
เป๊ะมากอ่ะลองชิม อ่ะชิมเอง ตักให้พี่กัน อ่ะชิมของเธอ หรือว่าเราจะใส่เกลืออีกนิดนึง พอแล้ว
อืม
เกลือนิดนึงเหรอหรือพอแล้ว
พอแล้ว
โอเคพอแล้วนะ
พอแล้วค่ะโอเค
เอาน้ำนิดนึงเอาคนคนคนกะปิ โอ้สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีอ่ะ สัญญาณเน็ตไม่ดีอ่ะ
มามามาเอาโทรศัพท์มาตรงนี้สัญญาณมันจะออก
เรียบร้อยแล้วจ้าเมนูนี้ <laughs> อีตุมตามโหแล้วถ้วยเธออะไรอยู่ไหนอ่ะเธอก็เอาถ้วยมากินดิมากินกับฉันอ่ะฉันเอาถ้วยเล็กๆก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
ถ้วยเล็กๆมาเผื่อพี่ด้วย ไม่อยากจะพูดอะไรมากอ่ะ มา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 เรามากินด้วยกัน อ่ะพี่ตักก่อน แล้วก็เธอตักของเธอ ตุมตามฉันไม่เคยทำอาหารหม้อเล็กนะอันนี้คือหม้อเล็กสำหรับฉันที่สุดแล้ว อ่ะ เอามะเขือเทศมาให้ฉันด้วยฉันอยากผิวสวย อ่ะตุมตามมาตุมตามนะคะ เพื่อนๆทั้งหมดหกเจ็ดร้อยแต่ตัวเลขมันไม่ขึ้นตุมตามพอดีเน็ตมันช็อตอ่ะตุมตามมา อย่าว่างั้นงี้เลย วิ่งไปเอาน้ำปูให้พี่หน่อยได้ไหมน้ำปูอ่ะกระปุกอ่ะเออกระปุกอ่ะ กูอาจจะกินไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ ถ้าใส่น้ำปูจะเหลือแล้วคะ อืม <laughs> มันไม่ค่อยแจ๊กอ่ะมันไม่ใช่แจ๊กอ่ะอืม มันไม่ใช่อ่ะอืม เอาน้ำปูมานิดนึงลูก
มันจะเป็นยังไงพี่ใส่
ไม่เป็นไรลูกไหมมันจะมันจะอร่อยที่สุดในสามโลกของพี่นะคะน้องยกไปตักน้องกินเลยไป พี่จะรีวิวแล้ว ใส่น้ำปูนิดนึงนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต คนไหนไม่ใส่กูใส่ นี่ ใส่น้ำปูไปด้วยนะคะบางคนไม่ต้องใส่น้ำปูก็ได้นะคะกินเลย บ้านใครมีมะกรูดมีมะนาวใส่ไปนะใส่ตอนเย็นนะใส่ตอนที่เราเอามาจากหม้อแล้ว เดี๋ยวให้อีตุมตามมาชิมตรงนี้ก่อน มาชิมอีรสชาติใส่น้ำปูกับไม่ใส่น้ำปูก็ให้มันไปเลือกเองนะคะ นี่บี้นะคะบี้น้ำปูก่อน เธอชิมได้เลยเอาน้ำปูหรือไม่น้ำปูอ่ะ
น้ำปูไหม
ฉันมีแล้ว บ้านเธอใส่น้ำปูไหม
ใส่ใส่ก็ใส่ไม่เยอะ
มามาชิมน้ำปูฉันได้นะช้อนใหม่มาได้เลย
ชิมนะแต่ยังไม่เคยกินเลยแบบนี้
ถอดหน้ากากได้เลยเดี๋ยวมันจะเหม็นนอกกับข้าว
มันเป็นยังไง
มันอร่อยตรงแหนม
แหนมเปรี้ยวใช่ไหม
แหนมยิ่งน้ำเยอะๆฉ่ำๆอ่ะ
มันก็ไม่ต่างกันหรอกพี่แจ๊ค ใส่ครับ
ฉันชอบ เธอก็กินอันนั้นแหละ
เนี่ย จริงอ่ะ
น้ำปูแพงอีดอก
อันนี้ใส่นิดเดียวอ่ะ แหนมต้องใส่เพิ่มอีก มันมีนิดเดียว
แหนมมีน้อยใช่ไหม
ใช่แหนมน้อย ถ้ามีก็บี้ใส่ได้อีกได้เนี่ย
มึงมีไหมนั่นมีแหนมเปรี้ยวๆมาให้พี่สักลูกไหม
อันนั้นแหนมตุ้มๆอ่ะแหนมลูกตุ้มเนี่ย
มามาเอาไปแล้ว
เอาไปใส่หมดแล้ว
เอา
มีแหนมมีแหนมมีแหนมไหม เอาหอมมาสัก
แหนมใหม่เหมือนเดิมพี่มันไม่เปรี้ยว
เนี่ยแหนมน้อยไปหน่อยต้องใส่แหนมเพิ่มอีก
อีดอกแกงหม้อเดียวแหนมสิบก้อนไม่เคยเห็นนะคะ อืม
ไม่มันไม่ balance กันอ่ะ
มีไหมเอาตัวใส่มาเอาเอาที่มาให้ไปอัน
นี่ใส่ เหมือนแกงผักบุ้งเลยอ่ะ
นี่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 
แต่เพื่อนๆไม่มีผักปังเป็นเปลี่ยนเป็นผักบุ้งก็ได้นะคะ
เออผักบุ้งก็ได้นะ
ค่ะ แกงผักบุ้งใส่ แหนมเปรี้ยวๆอร่อยมาก
แล้วเขาก็กินละ
ฮะ
กินเลย
มันทรมาน
ขอกินอะไรร้อนๆ
แหนมก้อนสิบห้าบาทซื้อไปเถอะ อือหือ
มันก็โอเคอยู่
ว้าย ลืมใส่เห็ด
ฮะ
เห็ด
ไอสัตว์
ต้องเอาไปล้างแล้วก็ฉีกฉีกใส่เนาะ
ไม่ทันแล้ว
ได้ไหมเนี่ยจะได้อ่ะ
เอามาดูสิ
เห็ดนางฟ้าเนี่ย
อีโจ้นี่โคตรเฮี้ยเลยอ่ะมึงก็ชอบเอาของไปเก็บไปเก็บไปเก็บแล้วก็ให้พ้นสายตาคนอื่น
ลืมเลย
แล้วไม่ทันแล้วเนี่ย
ทำได้อยู่ได้ฉีกฉีกใส่ มันก็เห็นมันก็สุกได้ง่าย
เอาเอาไปใส่สักนิดหนึ่งไปสัก
โอเค
ครึ่งหนึ่งไป
พอพอมันกินที่ดีเนาะ ล้างก่อนนะ
ล้างก็มาถามกู มันชอบเอาของไปเก็บไปเก็บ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  อืม อืม
มันก็แค่ขัดกันได้อยู่นะพี่แจ๊คอีต้นใหญ่เนี่ย ผักปังเนี่ย
อืม
แต่ว่าไปทางเหนือไม่มีละไม่เห็นแล้วแบบนี้
แต่ให้อร่อยเลยต้องใส่ดอกมันด้วยแล้วก็ยอดมันเล็กๆอ่ะยอดเล็กจะอร่อย อืม ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพี่จะทำได้สองเมนู อืม อืม อืมอร่อยนะเนี่ย อืม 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 แหนมน้ำเยอะๆยิ่งดีเลยนะน้ำฉ่ำๆเลยนะ มันจะอร่อยมาก แหนมเอาเปรี้ยวสุดๆเลยอ่ะ อืม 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 ช้อนมันไม่ใช่ช้อนตักแกง อืม ทำกับข้าวพิถีพิถันกันมันมากเกินไปมันไม่อร่อย อืม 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 ไปหาซื้อนะผักปังอ่ะ อร่อยมาก อืม แต่แหนมที่เป็นแท่งยาวๆไม่อร่อยนะ มันไม่ได้รสชาติ คนละแบบนะ อืม อ่า อ่า อืม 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 คำเดียวนะครับปิดคลิปแล้ว
สดน้ำ
อืม
แสดงว่าอร่อย
เปิดให้สมอง
เออ
อืม อ่ะ
กับฟังมันอวบเนาะอวบมากเลย
ขอบคุณค่ะซื้อแหนมด้วยนะก็สิบห้าบาท